ปราบได้แล้วลิงร่าง2แล้วไงต่อ นะครับไม่ยากนะโอ้ผมอุตส่าห์ไปฮิวมันต้องเยอะ หมายถึงแบบ ไปย้อนฉากเก่าๆ เพื่อที่จะเอายาฟื้นพลังฟื้นตัวฟื้นอะไรเนี่ย ผมอุตส่าห์ไปเก็บมาแป๊บหนึ่งนะกะจะมาถล่ม พอดูเชิงแล้วไอ้หงอคง รุ่นปู่เนี่ยมันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ แต่มาสู้โดยที่ไม่ได้ใช้นะครับ เหมือนแบบมีสมาธิมั้งก็เลย จัดมันได้อยู่แต่ผมไม่รู้ว่ายังไงต่อนะ สู้สองร่างแต่ผมว่ามันไม่เก่งถ้าเทียบกับบอส ศัตรูตัวอื่นๆนี่มีชนกันด้วย หงอคงรุ่นเดอะกับหงอคง2024ครับ อันแน่ อันแน่อันแน่อันแน่แน่ เป็นยังไงผมไม่รู้นะครับเพื่อนๆเนี่ย โอเค สดๆเลยเนี่ย โอ้โหโอ้โหท่าเยอะมากเดี๋ยวขออนุญาตถอด จะได้เห็นกว้างๆ โอ้ยังเท่อะ ทำไมอะถ้าเคลียร์นี่ผมร้องไห้เลยนะเนี่ย คือแบบ มาเคลียร์ตอนที่ไม่ได้ไลฟ์ ไม่รู้เคลียร์หรือเปล่า หรือว่ามันจะมีอีกร่างหนึ่งหรือเปล่า เอ้ายังไง นี่ถ้ามีอีกร่างหนึ่งเอาไว้ไลฟ์เลยนะ <laughs> เอาแตกสลายเหรออ๋อมีจิตวิญญาณนี่กลับเป็นร่างเดิมแล้วครับ นี่ หงอคงของแท้ครับผม กระบองบินมาแล้วครับฟาดป้าบ นี่ จับมับ เปลือกหักของมหาราชนี่ไงมีอีกร่างหนึ่ง แสดงว่าต้องเจออีกร่างหนึ่งอย่างนี้ ตายแล้ว ถ้ามันสู้ต่อผมขออัพคลิปแค่นี้ก่อนอาจจะไม่รอดนะครับ <laughs> น่าจะไม่รอด มันเล่นต่อเลยเหรอโอเค ตัดก่อนเอาแค่นี้